มาออกแล้ว ขณะนี้ขวัญใจมหาชนเป็นตัวนำ อัครมังกรเป็นตัวที่สองสปอร์ตออนที่สาม เจ้าสัวสองที่สี่ ที่โค้งป้าย เก้า ขวัญใจมหาชนเป็นตัวนำอยู่ อัครมังกรเป็นตัวที่ป้ายแปดขวัญใจมหาชนเป็นตัวนำอัครมังกรเป็นตัวที่สอง สปอร์ตออนที่สามเจ้าสัวสองที่สี่ อารีนาที่ห้า ที่โค้งป้าเจ็ดขวัญใจมหาชนเป็นตัวนำ อัครมังกรเป็นตัวที่สอง วันมงคลชัยเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ขวัญใจมหาชนเป็นตัวนำอยู่อัครมังกรเป็นตัวที่สอง วันมงคลชัยที่สาม ขณะนี้ขวัญใจมหาชนยังเป็นตัวนำอัครมังกรเริ่มแรงขึ้นมา ขณะนี้อัครมังกรเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยวันมงคลชัย